สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับพีช Wonderpeach นะคะ คลิปนี้พีชมีช่วงใหม่ นั่งนิ่งแล้ว
เออเอา
ไม่เป็นไร คลิปนี้นะคะ พีชมีช่วงใหม่ชื่อช่วงว่า เจว่าดี
น้องก็ว่าดี
เย้ เพราะว่าแขกรับเชิญของเรานะคะ ก็คือน้อง
กุ๊กกิ๊กค่ะ
กุ๊กกิ๊กก็เป็นน้องสาวแท้ๆของพีชเลยนะคะ แท้ๆแท้ๆแท้ๆ
ที่เหมือนกันมาก
มากๆเลยจริงๆนะคะ ก็วันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่จะมาทำคลิปด้วยกันเพราะพีชรู้สึกว่าพีชเนี่ยก็จะมีสภาพผิวแบบนึงสีผิวแบบนึงกุ๊กกิ๊กก็มีสภาพผิวแบบนึงสีผิวแบบนึงใช่ไหมคะสภาพผิวกุ๊กกิ๊กเป็นยังไงบ้างคะเล่าค่ะ
ก็คือสภาพผิวหน้าของกิ๊กเนี่ยนะคะก็จะแบบเป็นคนผิวมันมากแล้วก็
มันมากจริงๆแบบบางวันก็คือว่าเป็นหนังปลาทูเล่ยใช่ไหมปกติหนังปลาทูเราอยู่ตรงไหนคะไฮไลท์
ใช่ใช ตรง ตรงนี้ค่ะ
แต่ว่าของกุ๊กกิ๊กก็คือ
ทั้งหน้าเลยค่ะ
<laughs> อย่างกิ๊กเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบรอยสิวเยอะเป็นสิวง่าย่ใช่ไหมเพราะว่าไวฮอร์โมนแหละเจ๊ว่ามันก็ทำให้แบบว่าเกิดแบบสิวขึ้นง่ายรอยสิวต่างๆเยอะนะคะแล้วก็น้องเนี่ยผิวคล้ำกว่าพี่ประมาณ
ใช ใช่
2-3 เฉดเราก็เป็นคนผิวขาวเราก็รู้สึกว่า Sister Review มันเป็นอะไรที่ดีมากๆที่เราจะแบบว่าเล่าประสบการณ์ความการใช้ของพีทว่าพีทชอบแบบนี้กิ๊กจะชอบหรือเปล่าถ้าคนที่ดูเราแบบว่ามีสภาพผิวที่แตกต่างกับเราจะเป็นยังไงใช่ไหมเพราะว่าบางอันที่เจ๊แบบบอกว่าดีกิ๊กก็อาจจะแบบบงคลิปนี้นะคะพีทกับกุ๊กกิ๊กเนี่ยก็จะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางจาก
อืม ใช่ อืม 7-Eleven ค่ะ
นี่เลยนะคะเราก็มีเครื่องสำอางตรงนี้เรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วก็ไปแต่งกันเลยค่ะ อ่ะเรามาเริ่มต้นที่สกินแคร์กันก่อนนะคะพี่ขอเลือกเป็น2 step ง่ายๆจาก Pond's เลยแล้วกันเพราะรู้สึกว่ามันเป็น step ที่ทุกคนน่าจะใช้งานกันได้ง่ายอยู่แล้วนะคะแล้วตัวนี้คือพีชชอบช่วงนี้เพราะว่าเขาทำให้ผิวของเราอะฉ่ำใสแล้วยิ่งตอนนี้อากาศแห้งๆใช่ไหมรู้สึกว่าผิวของเรามันก็แห้งแต่งหน้าก็ไม่ติดใช้2 step นี้นะคะเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าก็จะเป็นการเผยผิวใสแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยฉ่ำวาวไม่วาวปลาทูแน่นอนอะลองตัวแรกนี่เลยค่ะ Pond's Super Essence นะคะเป็น essence 3พลังใช้ทั้งเป็นโทนเนอร์ essence น้ำตบหรือว่าเป็นมาสก์ในวันที่ต้องการกู้ผิวก็ได้เช็ดตบโปะได้หมดเลยค่ะนี่อยากให้ทุกคนลองกันนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเช็ดแล้วก็ตบไปเลยทีเดียวขั้นตอนเดียวนะคะพี่ก็จะแบ่งให้คุณน้องด้วยนี่ แล้วก็ใช้สำลีนะคะเช็ดไปตามผิวก่อน กลิ่นดีเนาะ
อืมกลิ่นดีมากเลย
อ่ะเนื้อดีปะไหนบอกคุณผู้ชม
เนื้อดีมาก
แล้วก็
ซึมไวเบาสบายแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ
ใช่เลิศอันนี้เจชอบเพราะว่าเวลาที่เรารีบหรือว่าเราใช้แต่งหน้าตอนเช้าอย่างเงี้ยถ้ามันเหนียวมากๆแต่งหน้าไปต่อปุ๊บก็คือเป็นคราบแต่อันนี้ก็คือหลังจากที่เราเช็ดเป็นโทนเนอร์แล้วนะคะเราก็ตบๆแบบนี้เลยคือนางก็จะซึมบนผิวแล้วก็ให้ผิวเราดูแบบฉ่ำๆนี่ผิวฉ่ำขึ้นเลยนะคะ
ใช่
ก็เป็นตัว essence ที่ไม่มีทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วยที่สำคัญคือยังมีตัว hyaluronic acid 4 ชนิด แล้วก็มีพวกวิตามิน B3 นะคะ รวมถึง Gluta Boost Essence ด้วย นี่เราเป็นคนที่แบบเป็นรอยสิวอะไรเงี้ย ก็จะช่วยให้ผิวใสขึ้นนะคะ แล้วก็ลดเลือนพวกแบบจุดด่างดำต่างๆ ผิวก็คือจะฉ่ำจะเด้ง แต่งหน้าก็จะง่ายขึ้นอ่ะตัวแรกนะคะจบไปนะมาที่ตัวที่ 2 กันต่อ ตัวนี้นะคะเป็นครีมที่แบบชื่อดังของ Pond's เลยตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Pond's Serum Burst เป็นตัวที่ดังมากๆ แล้วก็เป็นครีมที่จะแตกตัวเป็นเซรั่มเข้มข้นนะคะ เนื้อของเขาก็จะบางเบา แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดจุดด่างดำความหมองคล้ำและให้ผิวกระจ่างใสขึ้นฉ่ำขึ้นอิ่มฟูขึ้นแล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้นด้วยค่ะเราไม่ต้องพูดเยอะนะคะเดี๋ยวเราลองกันเลยเดี๋ยวกิ๊กลองทาลงบนหน้าดูนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อครีมในตอนแรกใช่ไหมแต่พอเราวนๆไปบนผิวอ่ะเขาก็จะแตกตัวเป็นเนื้อเซรั่มนะคะ ซึ่งเซรั่มนี้ก็จะมีความฉ่ำแล้วก็ บางเบามาก ให้ผิวรู้สึกแบบเหมือนอิ่มน้ำฟูขึ้นเลย นี่กิ๊กก็บอกเจว่าแต่งหน้าไม่ค่อยติดนะคะ ปกติก็คือแบบหน้ามันมากเลยเงี้ย ลองสิ่งนี้รับรองฉ่ำวาวไม่วาวปลาทูแน่นอนอ่ะให้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณปลอมมาก <laughs> โอเคค่ะ บำรุงผิวฉ่ำกันไปแล้วนะคะ มาลงรองพื้นกันเลยสำหรับพีชอะก็คือหารองพื้นได้ง่ายมากในเซเว่นนะ เพราะว่ามันก็เน้นไปทางโทนขาวใช่ไหม ถ้าเป็นกิ๊กกิ๊กจะใช้ตัวไหน
ใช้ตัวนี้ค่ะ Maybelline Fit Me 228 เพราะว่าสีเนี่ยมันเหมาะกับสีผิวกิ๊กมากเลยค่ะ
เลิศค่ะ ส่วนพีชจะใช้เป็น J24 นะคะ cushion matte นะจ้า ลงกันเลยแล้วกันเนาะ นี้เราก็ใช้นิ้วมือนะคะ ลงกันแบบง่ายๆ เกลี่ยไปแบบ ธรรมดาไม่ต้องคิดเยอะ คอนซีลเลอร์นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้คู่กันเลยนะ นี้เป็นของยี่ห้อ Sis to Sis นะคะ Sis to Sis นี่ CC Cushion นะคะ แต่ว่ามันเนื้อมันดี แล้วก็เลยเจเอามาใช้เป็นคอนซีลเลอร์ แต่งให้น้องดีกว่านะ งานแก้มวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นลิปซองแบบนี้ในการผสมกัน แล้วก็มาลงแก้มเป็น blush cream ซึ่งกิ๊กก็ทำบ่อยใช่ป่ะ
ใช่
เป็นความเร็วแล้วก็ความง่ายนะคะ กิ๊กจะใช้ Sis to Sis เบอร์ 103 แล้วก็ใช้ Nami So Girl เบอร์ 03 ผสมกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้สีเดียวกันนี้แหละ ก็จะได้เห็นว่าผิวเข้มกับผิวธรรมดาแบบพีแบบขาวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงนะคะ ผสมหลังมือเลยอากิ๊กเริ่ม แป้งฝุ่นนะคะนี้เป็นอะไรที่แบบปังมากประจำปีนี้เลย คือกิ๊กเคยลองใช้ยังตัวนี้
อย่าง
เดี๋ยวจะให้ลอง คือมันเป็นแป้งที่เบลอผิวสวยมากนะคะ คือเป็นแป้งแบบแป้งกระป๋องอะราคาแบบน่ารักน่ารักเลยนะคะ ตัว Pond's Blurring Filler Translucent Powder นะคะ เป็นแป้งให้ผิวแบบนวล แป้งหน้านวลยืนหนึ่งมากๆอะลองค่ะ คุณน้อง อันนี้คือเจ๊บอกเลยว่ามันดีจริงๆ อายแชโดว์นะคะก็จะเน้นความง่ายเลยสีเดียวจบโทนชมพูใสๆคือจะเห็นว่าผิวคล้ำเมื่อกี้ก็จะไม่ค่อยกล้าใช้สีชมพูใช่ไหมหนูจะไปโทนแบบประมาณไหนบ้าง
ใช่ ส้มๆ
แต่ว่าพอผิวเข้มอะเติมเลือดฝาดเข้าไปนิดนึงให้ผิวมันดูอมชมขึ้นมาหน่อยอะมันจะดูมีแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะพี่ก็จะใช้อันนี้ของอินนะคะวิงมีเบอร์01ค่ะเดี๋ยวกิ๊กลองดูนะ นี่เราก็ลงไปแบบเปลือกตานิดเดียวกิ๊กมันเป็นสีแบบโทน rose gold กิ๊กน่าจะใช้ได้อะพี่ก็จะลงนะคะ เปลือกตาบนแล้วก็เปลือกตาล่างเลย วิงปังปะ
วิงปังมาก
คือพุ่งอะตาเล็กตาน้อยแค่ไหนก็คือมองเห็นนะคะ มาสคาร่านะคะ เดี๋ยวพีจะใช้เป็นตัวอ้วนเหลืองอันนี้นะคะ Maybelline The Colossal Mascara ค่ะคุณกี้ใช้อะไรคะ
ส่วนกี้นะคะจะใช้ Maybelline Hyper Curl Waterproof ค่ะ
โอเคค่ะ ปัดกันเลย อันนี้เราก็ไม่ต้องเขียนอายไลเนอร์อะไรให้ยุ่งยากนะ อย่างกี้ก็เป็นคนที่ตาหมวยๆใช่ไหมเราแค่ลงให้มันมีวิง แล้วก็ปัดมาสคาร่าตามันก็จะดูชัดขึ้นแล้วเนาะ ถ้าไปเขียนอายไลเนอร์บางทีมันจะแบบเหมือนเน้นให้ตาเราอะดูเล็กลงนะคะ นี่ก็ปัดกันเลย น้องยังแกะไม่ออก <laughs> เฮ้ย พี่นะคะจะเริ่มเขียนคิ้วด้วยตัวนี้ก่อนเลย V Brow สี Natural Brow ค่ะ
ส่วนกี้นะคะจะใช้เป็น Sis to Sis Eyebrow Mascara ค่ะ 401 ค่ะ เสร็จแล้ว
โอเค น้องเติมเส้น เดี๋ยวเจ๊ปัดคิ้วแล้ว เติมเส้นปัดคิ้วแล้วทำสลับกันก็ได้นะคะ ขั้นตอนก็ไม่ได้จำเป็นต้องเขียนคิ้วก่อนแล้วก็ปัดมาสคาร่า ปัดก่อนก็ได้ ปิดท้ายกันด้วยลิปนะคะ
ลิปนะคะ
พี่ก็จะใช้เป็นตัวสมูโตะนะคะ Dewy Mix and Matte Velvet Lip เบอร์ 03 กับ 04 ส่วนกุ๊กกิ๊กจะใช้
เป็น 401 กับ 02 ค่ะ
โอเคค่ะ เราก็จะลงไปเลยนะคะ นี่ก็จะคนอมชมนิดนึงของกิ๊กก็จะอมส้มหน่อยๆนะคะ ทางเราก็ลืมเหลาหน้านะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นตัว In Beauty 3 in 1 Perfect Beauty Palette นะคะ ในการเหลาหน้าแล้วก็งัดดั้งกันอีกนิดนึงนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจริงผิวเราสองคนสามารถใช้ได้เนาะก็เคยใช้แล้วนะคะ นี่เลย และนี่ค่ะก็เป็นลุคที่เรานำมาฝากกันนะคะ โดยใช้เครื่องสำอางจาก
7-Eleven ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบลุคนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด
ไลค์
แล้วก็กด
Subscribe
channel ของพีชด้วยนะคะ มีลุคไหนหรือว่าคลิปไหนหรือว่าอะไรที่อยากให้เราสองคนเนี่ยมาเมาท์มอยรีวิวกันในแบบ Sister Review เนี่ยก็บอกกันมาได้ด้านล่างในคอมเมนต์เลยนะคะ วันนี้พีชกับกิ๊กก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย